สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศริมถนนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ดอกไม้กำลังบานทยอยบานกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีดอกไม้หลากหลายตัวที่บานนะคะ ที่เห็นเยอะๆเลยก็คือจะเป็นต้นนี้นะคะ ลักษณะดอกของเขาจะเหมือนดอกคัตเตอร์ ดอกเดซี่นะคะ แต่ว่าเดซี่เนี่ยจะบานช่วงมิถุนายนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งก็ยังไม่หาข้อมูลนะคะว่าน้องชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าเขาจะมีดอกเหมือนกับดอกเดซี่นะคะ แล้วก็ไปคล้ายกับดอกคัตเตอร์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไม้ตระกูล คัตเตอร์เขาเรียกว่าอะไรนะ ตระกูลเอสเธอร์นะคะ ตระกูลมาร์กาเร็ตนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นออกสีม่วงๆนะคะ แต่ว่าเขาบานหลายวันแล้วนะคะ สีเขาก็จะซีดจางลงไปนะคะ ก็เป็นไม้ที่เราพบได้ทั่วไปนะคะสำหรับ ประเทศเกาหลีนะคะ บริเวณข้างทางหรือว่าบริเวณทุ่งหญ้านะคะ เขาก็จะมีดอกไม้หลากหลายบานนะคะ อยู่ทุกฤดูนะคะ พวกนี้เขาบานไปเมื่อประมาณเดือน สิงหากันยานะคะ เขาบานไปหมดแล้วนะคะ ดอกจะเป็นสีเหลืองๆนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นดอกพวกนี้นะคะ ดอกสีม่วงพวกนี้เนี่ยชื่อจำไม่ได้นะคะ หาข้อมูลแต่ว่าลืมไปแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นเบญจมาศป่านะคะ ที่เมื่อวานมุมเกษตรถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ บริเวณข้างทางก็ถ้าเราดูรวมๆก็เหมือนจะแห้งแล้งนะคะ แต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ยดอกไม้จะเต็มข้างทางเลยนะคะ มีทุกฤดูนะ ดอกไม้ที่เกาหลีนะคะ ก็จะมีทุกฤดูนะคะ แต่ละฤดูก็จะเปลี่ยนชนิดบานไปนะคะ อย่างเดือนมิถุนากรกฎานะคะ สิงหาก็จะเป็นดอกเดซี่นะคะ กับ ดอกสีเหลืองๆนะคะ ที่เหมือนดอกดาวกระจายนะคะ แต่ว่าต้นของเขาเป็นแบบนี้นะ พวกนี้เนี่ยดอกเขาจะเป็นเหมือนดอกดาวกระจายนะคะ แล้วก็ดอกผีเสื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะไปบานในช่วงประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะคะ เดี๋ยวไปดูนี่นะคะ บริเวณข้างทางเนี่ย อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เขาก็จะหญ้าก็จะเริ่มแห้งนะคะ ในขณะที่ดอกไม้นะคะ เขาก็จะทยอยบานเยอะเลยเช่นกันนะคะ ก็มีหลากหลายตัวนะคะ นี่ก็เป็นเบญจมาศป่านะคะ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานก่อนนะคะเยอะมากนะคะ เป็นพุ่มสวยงามนะคะ ผึ้งเยอะมากนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะหาข้อมูลไม้แต่ละตัว แล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็มาดูรวมๆนะคะ ถึงไม้ดอกที่เติบโตบริเวณข้างทางนะคะ ถ้าเขาเพิ่งจะบานเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม จะออกสีม่วงเข้มนะคะ พอเขาบานหลายวันแล้วสีเขาก็จะเริ่มซีดจางนะคะ เขาบานยาวนานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตุ่มดอกเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วเวลาที่เขาบานเนี่ยก็คือดอกหนึ่งหุบไปนะคะ อีกดอกหนึ่งก็บานมาแทนที่นะ เขาก็จะบานยาวนานเป็นเดือนเลยนะคะ พวกนี้นะ พวกนี้สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะคะ ตอนนี้เขายังไม่แก่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม้พวกนี้เนี่ยทนนะคะ สามารถที่จะปลูกได้ในทุกสภาพอากาศนะคะ แต่ว่าเมืองไทยไม่รู้ว่าอากาศร้อนเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยนี่มีคนเอาไปปลูกหรือยังนะคะ ดอกพวกนี้เนาะ ใครที่มีข้อมูลไม้ดอกข้างทางของเกาหลีพวกนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้เนาะนี่นะคะ บริเวณข้างทางนะคะ เป็นต้นหญ้านั่นแหละนะคะ ไม่ได้ปลูกเอาไว้นะ เป็นต้นหญ้าที่พบได้ทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเขาแค่มีดอกที่สวยเนาะ นี่นะคะ บริเวณข้างทางเนาะ จะมีไม้ดอกอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะ ช่วงนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของต้นไม้เปลี่ยนสีในคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ประเทศเกาหลีก็สามารถที่จะทักทายพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลก็คอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับดอกหญ้าริมทางที่ประเทศเกาหลีให้มุมเกษตรได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ